หมดแรงข้าวต้มค่ะพี่น้อง ว่าสิกวาดให้แต่เจ้าของ สรุป กวาดทั้งซอยนะ สองถุ่มจังแล้ว โอ้ เราจะกินอะไรดี เราออกกำลังกายมาเราจะไม่กินนะคะ เราจะจัดโปรตีนไป สักแก้วพอ
สวัสดีในเช้าวันใหม่นะคะ เตรียมตัวไปทำงานค่ะ ก่อนอื่นอาหารเช้าให้คุณลูกชายนะคะ ง่ายๆค่ะ ไข่คนค่ะ ไข่คน เบิ่งค่ะข่อยรวยปันไดจานบินปันไดข่อยก็ยังใส่นะคะ รวยมาก
ประจำบ้านนะคะเนี่ยประจำลูกชายนะคะเรียบร้อยแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
เดี๋ยวเพชรจะพาไปดูนะคะ ว่าบรรยากาศนอกบ้านเป็นยังไง เราต้องเตรียมพร้อมในการใส่เสื้อผ้าค่ะ ว้าว โอ้ นี่แปดโมงแล้วนะคะเนี่ย ต้องรีบแล้ว ดูซิว่าลื่นมากไหมอ๋อ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะคะ เริ่มละลายแล้ว วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนจะตก ฝนจะตก ดูวิวออสโลค่ะ ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ การเดินทางเรียบร้อยนั่นเองค่ะดิฉันก็ลุยงานเลยค่ะ อันดับแรกเอาของออกจากเครื่องล้างจานนะคะ ไม่มีผู้ใดทำอีฉันก็ทำนี่แหละค่ะ ทำเพื่อหน้าที่นะคะทำเพื่อหน้าที่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมาก ดูค่ะพรุ่งนี้เราเตรียมอาหารนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำซุปที่ทำมาม่านะคะ แล้วเราทานไม่หมดเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นผัด เอ้ยไม่ใช่ ต้มผักค่ะ ตามด้วยกาแฟ โอ้กาแฟบ้านเรานะคะ กินหอม three in one ค่ะ นานๆทีจะได้กินทีนะคะ เงินเดือนออกไปซื้อมาตุนค่ะ เสร็จแล้วก็เมื่อมีอะไรนะ feeling อยากกินไทยๆ เราก็จัดเพื่อเสริมสร้าง ชีวิต อะไรนะ <laughs> กำลังใจให้กับชีวิตค่ะ อากาศหนาวค่ะ นึกว่าฝนจะตกนะคะ ใส่เสื้อ กันฝนมาที่ไหนได้ คุณหลอกดาวนะคะ คงจะตกช่วงเพชรเลิกงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็มาลุ้นอีก วันนี้ก็กะจะไปยิมนะคะ จะตาม
ตกลงมาสิคะตกลงมาหิมะตกลงมาดูค่ะ เต็มแล้ว หิมะเราก็ใส่รองเท้านี่เลยนะคะ รองเท้าตะปู บรรยากาศในการทำงานพี่น้อง เล่นหิมะไปค่ะพี่น้องคะ โยนหิมะใส่เด็กหน่อยจนเมื่อยแล้ว โอ้ยปั่นแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยอีก หมดแรง เดี๋ยวก็จะพาเด็กๆเข้าไปกินอาหารแล้วนะคะ คิดหนักค่ะ หิมะตกลงมานี่ จักสิกลับบ้านยังไงบาทนี่ เรากำลังคิดหาเส้นทางนะคะ มืดก็มืดนะคะ ปั่นจักรยานลุยหิมะเอง ดูดูดูตกเข้ามาหลายๆปื้ย เลื่อนเลื่อนล้มนี่ไงคะ สาเหตุที่ ทำไมหิมะใต้ น้ำแข็งถึงอันตราย
นะคะบรรยากาศค่ะ
Du filmer alt!
Ja.
Og da lærer du i hvert fall ikke norsk.
Jo, jeg lærer norsk. Og se da, det er fint som vi gjør det ikke. นี่เห็นไหมคะพวกเราทำสีไว้เมื่อวาน
Og det var
หิมะตกก็สวยงามค่ะ ชีวิตในการทำงานนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่
Ja, det var jeg alltid som spraya det der.
Hva er det du ser speila? มันสนุกสนุกสนานมันมากๆเลยนะคะ เล่นหิมะ หิมะปั้นได้ค่ะ แล้วก็โยนใส่ห้องโน้นโยนใส่ห้องนี้นะคะ เด็กๆก็สนุกสนาน Kom igjen, vi går inn นี่ก็ยังไม่อยากเข้าบ้านกันได้เข้าห้อง เห็นไหมคะ น้ำแข็งน้ำแข็ง วิ่งไปก็ล้มไปนะคะ เด็กเป็นเรื่องธรรมดาน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง เด็กล้มไม่เป็นไรนะคะ ผู้ใหญ่ล้มมีปัญหาทันที เป็นก็ใช้ตะปูนะคะ ตะปูตะปู เลิกงานแล้วนะคะ อยากรู้ไหมว่าหิมะหนาขนาดไหนเบื่อนเขามวนกุ๊บค่ะ มวนกุ๊บขนาด ปันบ่ได้แน่นอน ไปยิมอีกต่างหากเรากำลังจะไปยิม ปันให้ไกลแล้วไปให้ถึงมวนหลายค่ะอากาศสี่โมงเย็นสวยงามนะคะ เพชรก็จะปั่นจักรยานไปยิมค่ะ นี่เลยค่ะ มาลุ้นโค้งนี้นะคะ ว่าจะรอดไหม ปรากฏว่ารอดนะคะเพื่อนๆ รอดแล้วโค้งแรก โค้งหักศอก โค้งอันตรายนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ หิมะของเราสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ตกมาใหม่ๆ สวยงามเชียวเชียวเลย โอ้ มีความสุขค่ะ มีความสุขตอนนี้นะคะ เพราะว่าความสว่างนั่นเองค่ะทำให้เรามีความสุขนะคะ ปกติสี่โมงเย็นนี่มืดแล้วนะคะ ตอนนี้สว่างค่ะ อาทิตย์หน้ายิ่งสว่างยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมนะคะ จะเล่นในกลุ่มกับวันนี้จะเล่นในกลุ่มนะคะ อีกประมาณสิบนาทีก็ถึงเวลาแล้ว ยิมเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดินทางกลับนะคะ ปั่นจักรยานเช่นเคยค่ะ ทางหมู่บ้านเพชรยิ่งว้าวหิมะเต็มนะคะลุ้นข้ามโลกอีกนะคะ เมื่อกี้ก็เกือบล้มไปหลายเที่ยวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหิมะนั่นเองค่ะ แต่ก็รอดมาได้นะคะ นี่ก็ตกมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะแล้ว ถ้าเราปั่นตรงทางรถวิ่งเราก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหิมะในถนนไม่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีรถนี่ในหมู่บ้านเพชรนี่ว่าสิ่งไปเลยค่ะตะลึดตึ๊ดตึ๊ดแบบลุกแล้วนะคะ บ้านเพชรไม่มีใครกวาดหิมะค่ะ เพชรก็จะกวาดแต่หน้าบ้านตัวเองนะคะ แค่นั้นก็จบแล้วก็เข้าบ้านค่ะ ช่วยไม่ได้นะคะ เห็นแก่ตัวบ้าง มาค่ะเพื่อนๆ เลิกงานไปยิมไปยิมกลับมาก็ไม่ได้พักนะคะ กวาดหิมะก่อน ไม่งั้น มันก็จะเป็นน้ำแข็งหน้าบ้านนะคะเพราะหิมะเขาละลายอะไรเงี้ย ดู สภาพบรรยากาศของเพชร กวาดแต่หน้าบ้านแล้วก็เข้าไปพักผ่อนค่ะ
ผิดหวังนิดหน่อยค่ะ พอมามาถึงบ้านกะว่าจะมีเพื่อนบ้านมากวาดหิมะให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกว่างวดที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วเพชรกวาดวันศุกร์ไปแล้วนะคะ ทั้งซอย แต่พอมาถึงพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันทุ่มกว่าแล้ว ไม่มีใครมายอมกวาดหิมะเลยนะคะ เพชรก็เลยต้องลงทุนกวาดเองค่ะ ตั้งใจจริงๆค่ะว่าจะกวาดแค่หน้าบ้านตัวเองนะ สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างที่คาดค่ะ เพราะความอดทนไม่ไหวนะ ทนเห็นไม่ไหว ก็เลย ต้องกวาดให้หมดนั่นเอง นี่แหละค่ะ ชีวิตในนอร์เวย์นะคะ ถามว่าทำไมต้องกวาด ก็เพราะว่าเพชรก็นึกถึงความปลอดภัยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าหิมะเริ่ม ละลายเนี่ย เราก็จะทำให้ไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ถือว่ากวาดไปก็ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ขนาดว่าเพชรใส่รองเท้านะคะ รองเท้าตะปู ป่านนั้นมันก็ยังไม่ อ่า อ่า กันความลื่นไม่ได้ค่ะ เกือบล้มไปทีหนึ่งค่ะ ก็แทบจะถอดใจเหมือนกัน แต่ว่า อ่า เพราะความอดทนนะคะ <laughs> ทำให้เราต้องลุยต่อค่ะ
ลูกชายฉันมาช่วยอีกแรงนะคะ เก่งจังเลย ตอนแรกว่าจะทำนิดเดียวนะคะ สรุปแล้วทำหมด <laughs> หมดแรงข้าวต้มค่ะพี่น้อง ว่าสิกวาดให้แต่เจ้าของ สรุป กวาดทั้งซอยนะ สองทุ่มจังแล้ว โอ้ เราจะกินอะไรดี เราออกกำลังกายมาเราจะไม่กินนะคะ เราจะจัดโปรตีนไป สักแก้วพอ ได้เวลาเติมแล้วนะคะ อาหารเย็นของเราวันนี้เราจะพร้อมไปด้วยกันกับพี่น้อง โปรตีน โปรตีน อืม ชื่นใจ จะเอาลงอีกหนึ่งกิโลนะคะเดือนนี้ ถึงเวลาดูทีวีแล้วค่ะ เจ้าช่วยกล้วยทอดมันยอดมากได้นอนใต้ผ้าห่มนี่นะคะ โอ้ ใช้แรงงานเยอะไปหน่อยค่ะวันนี้ ได้เวลาพักผ่อนกายาแล้ว ดูหนังไทยวนไปแล้วก็จินตนาการไปว่าอยู่เมืองไทยนะคะ คิดถึงบ้านก็คิดถึงบ้านนะคะ แต่ทำยังไงได้ ชีวิตเราอยู่ที่นี่ เราก็ต้องใช้ชีวิตที่นี่ อยู่ที่นี่ก็มีความสุขนะคะ สนุกสนานไปตามเรื่องค่ะ แต่ว่าเราก็ยังคิดถึงเมืองไทยอยู่นะคะ เราคิดถึงแสงแดด เราคิดถึงทะเลเพชรชอบทะเลมากๆเลย ชอบวิวบรรยากาศนะคะ ที่อีสานอะไรเงี้ย แต่ไม่ชอบอย่างเดียวที่อีสานคือยุงแมลงอะไรเงี้ยว้าไม่ชอบเลย และอีกอย่างก็ไม่ชอบเกษตรกรใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ มันไม่ปลอดภัยนะคะ มันไม่ปลอดภัย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.